ดู
แม่งแบบที่กูเรียนมาเว้ย เราต้องหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับไอ้เหี้ยกูเรียนแบบ เหมือนเรียนรักการอ่านหรอเออ เรียนแบบเปลืองค่าเทอมอะเออ
ซันเอลเดนสนุกปะ
สนุกมาก
ปายาแล้ว
กูจะไม่ป้ายยาใคร
ระวังไม่ได้นอน
แต่มัน นั่นแหละ คือทุกวันเนี้ยกูต้องคือมึงไม่เข้าใจความรู้สึกอะแบบ
นั่นแหละ
คือกูต้องพยายามไม่คิดถึงมันอะเหมือนกูเป็นโรคทางจิตอะ
แม่งเหมือนวันแรกๆที่เกนชินเข้าอะเปล่า
มันก็คล้ายๆกันอะตอนเนี้ยคือกูต้องแบบว่าพยายามลดปริมาณชั่วโมงอะ
เออ
เพื่อไม่ให้ตัวเองเล่นเยอะเกินไปอะชั่วโมงเล่นเกมอะ
ชั่วโมงอ่านหนังสือ
มัน feel เดียวกับเคนซินเปิดวันแรกมัน open world เหมือนกันไงเออ
แต่อันนี้มันไม่มีข้อจำกัดใดๆอะ
ถ้าเมื่อกี้เหรียญเลียโดน
ยกเว้นฝีมืออะกับความอดทนอะถ้าเกิดความอดทนหมดก็คือนั่นแหละข้อจำกัด
เออ
มึงคิดว่าเขาอัพคีไปมาเจม
ว่าแต่ทำไมอยู่ดีๆมึงถึงถามกูล่ะเนี่ย
กูไปดูพี่เอกมาแล้วกูอยากเล่นแต่กูไม่มีตังค์นั่นแหละกูเลยถามสนุกไหม
เหี้ย แล้วทำไม <chuckles> มึงคิดว่ากูถึงเล่นนะ
อ้าวกูเห็นว่ามึงมี
<chuckles> แอบส่องนะเราอะ
กูเข้าไปดูเลย เกมมันเท่าไหร่
เห็นปะเจมส์แล้วก็สู้ได้ปะ
ไม่ได้พกว่า
แล้วพบว่า
ใช่
เดี๋ยวกูรอ Dark Souls รถกูไปเล่น Dark Souls ด้วย
<chuckles>
พิษเพ
เออ
เฮ้ยระวังนะ
กูไม่มีมานะ
เซตหาย
โดนติดมินเนี่ยน
มันน่าจะรู้แล้วแหละ
น่าจะรู้
ไม่รู้อ่ะ
เยี่ยมไปเลย
สวยนะไร
ไหน ครับ
แต่กูรู้สึกเหมือนยังไม่ได้กินข้าวเลยว่ะเจมส์
แม่ ก็อยากเล่นนะแต่แค่แบบเขาบอกเธอรถต่ำมาก
<chuckles> รู้สึกว่าถ้าแบบ คนที่เข้ามาเล่นใหม่มันจะแบบว่ามันต้องใช้เวลาในการแบบ ทำความเข้าใจระบบ
เมคานิก
การเล่นเยอะกว่า คนที่เคยเล่นมาแต่แบบแต่มันเข้าถึงง่ายกว่าเกมเก่าๆจริงๆนะตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่
จ้าเอ๋ ไม่โดน
แย่กว่าแบบปี
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยโลพอดี
อาสุย
ขอโทษ
เต้
เย้
โอ้ my god
ผิดแผนไปนิดนึง
Oh no
ทำอะไรลงไปวะ
เดียวเดียว เดียวเดียว
ไม่ได้ว่ะ กลับดีกว่า
กูได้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 
ได้อะ กูรอดูนะกูรอดูนะ
ปิ้ว
รอมันกลับก่อนไหมรอมันกลับก่อนครับ
รอดูอยู่ใช่ไหม อี เฮ้ย action action
ขอโทษ ต้องกู
เหี้ยละ
เอ๊ะ
ไปกูไปกูไป
เอ๊ะ อาคชั่นทำไมมันออกมาสองตัวนะ
นั่นสิ เฮ้ยได้เรายื้อได้นะเฮ้ยสวยนะตี้ เฮ้ยเดียว ตีมังกรเลยไหม
เซ็ตโลอ่ะตีเลย
สมัยกู450นะ
อยากแต่กูว่าของมันก็400ไม่รอดละมึง
เออ
มาเลย
บากบ้าแล้วโอ
เอ้อ
พี่เงี้ยโดนไอสัตว์
มาแบบมึง ทำไมมึงเวลเอ้ย
โอ้
โอ้ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ อยู่ชิดกำแพงเราจะหามุมดึงได้
โดยยังอยู่ไหวอยู่ปะ นายไม่น่าทักเลยกูไอ้เหี้ย เอ้ยหรือมันจะตีลิฟต์ ความเป็นไปได้สูงใช้การคำนวณในหัวปุ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ อันแน่อ้าว ไม่มีว่ะ
ตอนแล้ว The Witcher อ่ะมันคือเกมแนวเดียวกันไหม
The Witcher เล่นง่ายกว่า แล้วก็เอาจริงอะ Witcher เถอะถ้าเกิดจะเล่นอะอยากเล่นอะ มันคุ้มกว่าเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันเกมมันเก่าอะ
ครับ โอเค
มันก็จะลดบ่อย
แล้วมันต่างกันไงนะ
มันต่างกันที่ว่า The Witcher เนี่ยมันจะ เป็น RPG แบบว่าเนื้อเรื่องเป็นหลัก คือแต่มันก็ Open World นะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ คือมันไม่ยากเท่า Elden Ring อะ
อือหือ เฮ้ย Elden Ring ไม่ต้องพูดถึงกูไม่ซื้อ
<laughs>
มันน่าเล่นมากเลยนะเว้ย
ชิว
ชิวๆทักปุ๊บ
เฮ้ยจางหายไปแล้วขอโทษลืมบอก
มันตีลิฟต์อะ กูจะเบสให้มันมาตีไอ้นี่เว้ย
โอ้ยอาคารอยู่นี่
เข้าได้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ เมื่อกี้กูอมมึงให้กูวิ่งเลยแล้วก็วิ่งหนีออกมาเลยได้ไหม
ใช่
โอ้ยไอ้เหี้ยมันอันติโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่แบ่งไม่คิดจะแบ่ง
ใช่แบ่งทำไม
การเล่นแรงมากอะเดอะโดสจะบวกอะตอนนี้กูรู้สึกว่าแม่งโคตรแรง
ไม่บวกดีกว่า
บอก
ไม่บวกดีกว่า
มันหายตัว
ฆ่ามันกระดูก
โผล่มาแล้ว damage โคตรเยอะ เซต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 
รัก
เอ้า
สวยครับระวังอาร์คชานมานะเจมส์ระวังอาร์คชานมานะ
ไม่น่าช่วยมันเลย
อาร์คชานอยู่กลางเว้ย
อยู่กลางอยู่กลาง ไม่น่าช่วยมันเลย
ทำไมอ่ะคุณน่ะต้องทำหน้าที่ support สิ
ไอ้เหี้ยแล้วคือเห็นว่าเป็นหน้าที่นะที่กูทำอย่างนั้นไปอ่ะเออ มันไม่ได้เห็นว่าเป็นแบบคำขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีเว้ยแม่งเห็นเป็นหน้าที่
เออเนี่ย ใช
เหมือนแบบห่น้าที่ของแพทย์อ่ะเออไม่ใช่ว่าแบบ
เออ
กูก็อยากได้ตา
นั่นแหละก็ให้ตังค์ไปแล้วต้องขอบคุณทำไมฮะ
คิดอย่างนั้นไม่ได้สุดชีวิต
ขอบคุณเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการที่แบบแค่เขาแบบติดหนี้บุญ เราติดหนี้บุญคุณแพทย์อยู่
ปั๊บ ชิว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 
อุ้ยและอาชานหายไปด้วยนะ
มันอยู่ข้างบนด้วยเมื่อกี้
เนี่ย ออนอีกอะ
อ้าวยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เอาติด
ตีไม่ได้อ่ะ เอ้ย
อ่ะ
เออความรู้สึก
ตีไม่ได้
ทรมานก็โคตรเลยเมื่อกี้
ฮะมันโดนกูตีลิฟต์อยู่
เจมส์สนใจเปล่า
สนใจเหรอ
ไอ้เคียนี่มันหายไปอีกแล้วมึงต้องระวังตัวเองดีๆนะ
นี่ไม่รอดแล้วน่ะ
มาไม่ลงไม่รอดมึงบ้าปะเจมส์
เหี้ยโทษโดดมันลิฟต์ไม่จะตายแล้วอะ
แล้วกูลากมันเข้ามาตายด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเหมือนจะไม่ได้ตายด้วยกัน
มันอยู่พุ่มเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอวะชิบหายไม่เอาเดี๋ยวไม่ระวังมีเพื่อนมันมานะไม่รู้ว่ะ น่ากลัว เฮ้ยอักชาโลเว้ยรีบดันรีบดันเดี๋ยวขออนุญาตลัด
อาคชั่นคือมันหายตัวแบบกด
นี่ตรงนี้ตรงนี้ยิงยิงปิ้วปิ้วปิ้ว
skill แล้วมันหายเลยใช่ปะ
ใช่มัน
ใช่แล้ว
ปิ้ว
จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการหายตัวแล้วก็หายไปเลย
กูขอโทษ
ไม่ถึงจุดที่มึงบอกกันนะ
อ้าว
<laughs> กูแบบ
ต้องเฟิร์สป้อมว่ะการเล่นมันน่าจะไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ไกลเกิน
มันแบบ เออยก เอาฮูดมาคุมหัวนั่นแหละหายตัว
โคตรแม่นกูหิว
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยอาชาน
ระวังอักชา เฮ้ยรอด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  เหี้ยแต่มึงเสียแฟดอะ
เฮ้ยเฮ้ย กูจะเสียชีวิตด้วยซัน
You have no mana
เจมส์ลองพูดดิว่าเราทำได้ เราทำได้
ทำได้
เซตอยู่นี่
รัด
โอ้โห
แล้วร้านจริงด้วยนะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
รถระวังนะเมื่อกี้เซตอยู่ตรงหลุมลิฟต์อะ เรียบร้อยเลยล่างน่าจะแตก
เจม
ไม่ตายอ่ะ
แต่
มึงเนี่ยมานี่
เจมมาตาย <laughs>
ก็ขายอยู่
เฮ้ย เอามา เกิดการอมว่ะเอ้ยเอ้ย
โอ้
มีเซตด้วยระวัง
เจมขออมหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไปแล้วเฮ้ย
เจมขออมหน่อย
อมสิ อมสิถ้ามันจำเป็นเนี่ย
เกินไปไหม
เฮ้ย ลาก่อน ป้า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 
ไม่
ไอ้เจมปล่อยฉันดาวทำไม
ไม่แล้วคุณ
ดันไม่ได้เข้าดันไม่ได้เข้าป้อมมาเพื่อนดันไม่ได้เข้าป้อมมา
ใครใครมัน
ไม่ต้องดันแล้วจังหวะนะจัดไป
แล้วใครมันเดินเข้าพุ่งพิการเลยมันไล่วะ
คัมมิ่ง เนี่ยเกิน
ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ
ขอลองเจมส์นะไม่ใช่ความผิดกู
ตัวมันโง่จังอะ
เอาหน่าเจมมันก็ต้องมีกันบ้าง
ดูดิคือแบบหายตัว ทุกแชงมูทีเดียวเลือดจับเต็มหลอดอ่ะ
ก็มันเป็นทางเลือกของเขาอ่ะเขาปรับให้เจาะเกาะไม่โกงแล้วอันนี้มันโกงแทนอ่ะ
สู้โดดวิ่งเข้า ไม่ใช้อันตีเลย
เคยโดนเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เล่นแล้วว่าตอนเนี้ย
เนี่ย
เออเดี๋ยว
จาก ต้นเกมอ่ะคือเลนมึงอ่ะคือเลนที่แบบว่า
อุ้ย
กูเป็นห่วงน้อยสุดเลยนะเว้ยโดนจนกระทั่งตอนนี้เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวกูต้องขึ้นไปหามึงบ้างละ แบบมันเลยเลนเฟลแล้วแต่แบบต้องไปช่วยมึงดันถ้าเกิดมึงจะดันอ่ะ เจมมีการเลน
ชิวๆเจมส์ชิวๆพูดสิว่าชิวๆ
ชิว
มีการเรียนด้วยแบบนี้ก็ชิวๆเจมส์ชิวๆชิ
เรียบร้อยโดดได้โดนไหม
วๆชิวๆ
<laughs>
อ่ะ โอเคครับ
ๆเที่ยวการเล่นแรงมาก
เจมส์มึงดูด้วยมันได้ชัตดาวไปเท่าไหร่ดูด้วยดูด้วยจากใครเนี่ย
เออได้ชัตดาวน์เราไปสองรอบแล้ว
ก็เล่นกลับบ้านไปแล้วมั้ง
แต่มันได้ไงวะตัวแรกอ่ะ
มันก็ผิดกูเปล่าวะ
อืม
อินทีนะอินทีนะ ไม่เอาละขอโทษขอโทษ ขอโทษ
What?
อะชแวบ ก่อนเขามา
Oh shit. Here we go again.
ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลง มานี่
ชิบหายละ
ดูไว้นะเจมหน้าตาของคนที่แย่งการอมของกูไปจากมึง <laughs>
เออวาวแล้วกัน
ถ้าไม่คิดอะ ถ้าไม่คิดอะคำไหนก็ไม่น่าเกลียดป่าวะ
<laughs> มันอยู่ที่จิตใจถูกไหมของเนี่ย
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
Hello there.
ไอ้โดส หนีหนี
สนใจมันตี
กูอีกแล้วเหรอมา
ก็ได้แค่เนี้ย
รู้สึกเหมือนมันรู้อะโดสเหมือนมันรู้กูอยู่อะ กูไปนะ save farm แล้วกันนะโดส เลยป้อมก็ไม่ต้องออกไปแล้ว
อุ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ เอ้ยนัตตี้นัตตี้อยู่แถวนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นัตตี้นัตตี้
อุ้ยรักจะตายแล้ว ไม่ใช่รักอะไรนะจริงสิรักเชี่ยอะไร
อ๋อ
แม่งกดกอดิงพร้อมต่อยนี่คือแบบ
ไม่นะ ใช่รักจะตายแล้ว
เฮ้ย
รักจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกดนั่นไม่ทันด้วยเวน
ไปไหนจ้าตาเอง
อ้าวไอ้เชี่ยแล้วแบบ กูไปอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะตอนมันตีไปอะ
เออนี่
เฮ้ยโดดลงไปแล้วไอ้โดดไอ้โดด
ไม่ใช่โดสกูนี่แหละ เออ
อุ้ย
เออ
มังกร19วิว่ะกำลังรีบไปครับเพื่อน
ตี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 
ถ้าอะไรอยู่ทางขวา
มีใครยึดตรงนี้ให้หน่อยได้ป่ะเคลียร์ละ
ก็ไม่พูดอีกนะ part two ตัวมันโง่อะ
เพื่อไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ดูดเลือดไม่ขึ้นโดนอีกไนท์ขอโทษเพื่อน
มัน
นี่แหละมัตตยีเขาต้องเล่นกันอย่างนี้
มาสเตอร์โยน
ใส่ไปใส่สมองเดี๋ยวนี้
<laughs> คือดึงกลับมาเลยตอนนี้ดึงกลับมาเลยเนี่ยให้มันเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อเพื่อนเราจะได้กินเพิ่มเอาตังค์ไง
นี่เนี่ย
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว
ไม่กินไม่ได้อะดิ
นี่ไงได้เนี่ยอ้าวเฮ้ยไม่ล็อกได้ไงเฮ้ย
นั่นสิ
นั่นแหละได้แล้วเนี่ย
เอ้า
เนี่ยจริงๆจริงๆต้องมี assist กูขึ้นด้วยเนี่ยในฐานะชุบให้มันเกิดขึ้นมา
ไม่มีมานานแล้วอะ
เออ
<laughs> เอ้ยเซตเล่นล่างอะ
แต่ของตามชิ้นหนึ่งเต็มๆเลยด้วย
มีอาร์คชายไปด้วยโดด <laughs>
ไป
เตรียมกันเซตไหวปะ
ไหว
โอเค ได้นะตี้ได้กูจะรอ มึงว่าเขารู้ไหมเนี่ย
อุ้ยมีคนมีคน
โอ้ยไอ้เชี่ยไม่ต้องแบบกูไม่ต้องทำเชี่ยอะไรเลยมายืนดูเฉยๆอะ
มึงราคา2 บาท ดักสู้หมอ อาจารย์
<laughs>
ชิบหายละ อุ้ย
อุ้ยติดกับดัก
อุ้ยไม่ถึง เปล่ากูบินไม่โดน
อุ้ย
เออคือเมื่อกี้มันสลาดอยู่แล้วแหละ
ไม่มันไม่โดน
อุ้ย
เกมจะด่ากันนะ
<laughs>
ให้ตายเถอะ
เอาสมองกลับมาแล้ว
เรียบร้อย
ด่าจนที่ว่างในสมอง สงสงสารที่ว่างในสมองนะเนี่ย
<laughs>
คิดว่า